สวัสดีเด้อจ้า วันนี้ก็ล่องเรือเข้าเขตเมืองเคนตินค่ะ ก็น่ะไปจอดเรือแล้วก็ไปอันเติมน้ำมันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปอันซื้อกับข้าวค่ะบัดนี้ก็นะ อากาศดีสุดๆเลยค่ะมื้อนี้มาล่องเรือนำกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่เยอรมนีแล้วจ้ะเด้อ